โควิดคร่าชีวิตแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์ คอหวยอึ้งเลขฝาโลงตรงเลขอายุ แห่ซื้อเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วงการบันเทิง สูญเสียลูกทุ่งชื่อดังแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์นะคะ เสียชีวิตจากไวรัสโควิด -19 นะคะ ได้เผาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงนะคะ สุดอาลัยนะคะ วงการบันเทิงสูญเสียลูกทุ่งชื่อดังแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์นะคะ หรือเฉลียวไก่อ่ำในวัย 68 ปีเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2564 นะคะ โดยคุณไทด์ เอกพันธุ์บรรลือฤทธิ์นะคะนำร่างของแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์นะคะ ส่งวัดบางพลีใหญ่ทำพิธีฌาปนกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ นับเป็นการสูญเสียคนในวงการบันเทิงด้วยโรคโควิด -19 อีกคนแล้วนะคะ ซึ่งฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าที่ฮือฮาตามมาก็คือเลขฝาโลงของคุณแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์นะคะ ตรงกับเลขอายุพอดีเลยนะคะ นี่เลยนะคะ 68 นะคะ เลขฝาโลงคือ 68 นะคะ ใครเห็นก็อึ้งแล้วก็ตกใจด้วยนะคะ เพราะว่าเลขฝาโลงกับเลขอายุตรงกันหรือตัวเดียวกันเลยนะคะ บรรดาคอหวยแห่ซื้อเลขนี้เกลี้ยงแผงเลยนะคะ 68 นะคะสำหรับคุณแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์นะคะ อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะ อายุ 68 ปีนะคะ เจ้าของเพลงฮิตในอดีตหิ้วกระเป๋านะคะ แล้วก็น้องใส่เสื้อลายนะคะ และอีกหลายเพลงนะคะ นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปิดตำนานลูกทุ่งชื่อดังนะคะ สวัสดีค่ะ